Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับผม เกมนี้ได้เล่นเป็น Nakroth นะครับ น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับผม คลิปหน้าอาจจะเปิดด้วยซีซั่นสิบหกเลยนะครับ แต่จะเป็นตัวอะไรนั้นก็คอยติดตามดูกันอีกทีนึงนะ เกมนี้เราเจออ่าเพนนะครับ เพนฝั่งตรงข้ามนะ เพนตำแหน่ง jungle นะครับผม แล้วก็จะมีลิกเตอร์นะครับที่เล่นในตำแหน่ง roam ส่วน roam ของเรานั้นจะเป็นอารัมนะครับผม คิดว่าเอามาล็อกเพนน่าจะโอเคอยู่นะ ถ้าไม่ล็อกเพนก็ล็อกลิกเตอร์นะครับผม ได้อยู่สองตัว เหมือนใครจะมาใจเย็นนะครับ หยอกมันหยอกมัน ไป เอมิลี่ เอมิลี่ วิ่งมาเร็ว เอมิลี่ โอ้โห เพนมา อือหือ ดีวิล่ามาเติมยกครับ ยก ยกสองสวย เออ รอจังหวะครับ รอจังหวะ skill สองแล้วยังไม่เสร็จ เตรียมปาดเอาลิกเตอร์นะครับ วีล่าปาดสวย ปาดตาม นั่นแหละครับ ได้ fight สวยๆมาตั้งแต่ต้นเกมเลย เข้าไปแท็กกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มฝั่ง red เลยนะครับผม ไอเทมชิ้นแรกนะครับ จะออกเป็นอา Soul Reaver เลยนะครับ จะช่วยตีเร็วแล้วก็จะเร่งดูดเลือดให้เราด้วยนะครับผม เราเข้าป่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เลือดเต็มแล้วนะครับ เพราะงั้นฟาร์มไปเรื่อยๆครับ หาเงินหาเวลไปด้วยนะครับผม จะได้มีไอเทมวิ่ง gank ง่ายๆ โอ้ เหมือนเพื่อนเราจะโดน รอดไหม ลิกเตอร์ ดีแลก จ้องดีแลกก่อนครับ ใจเย็น เพื่อนเราก็มาแล้ว อืม อารัมได้ซะงั้น โอ้ย อยากได้ลิกเตอร์ จริงๆควรจะเอาวิปนะครับ แต่เราเห็นลิกเตอร์เลือดน้อย เพน เพนใจเย็น โอ้ย ยีนา ยีนา เจ็บจัง อืม ปาดสักหน่อยก็ไม่ได้นะ ได้ไหมเอมิลี่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตีเอา regen ช่วงต้นเกมนะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเวลาเราเสียเปรียบอย่างนี้นะครับ ให้เราพยายามเข้าป่าไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบออกไป gank หรือว่า หรือว่าออกไปไล่คิวเขานะครับ เพราะว่าช่วง ช่วงนั้นน่ะคือ การเงินเรายัง ยังน้อยอยู่นะครับผม ให้เราพยายามเร่งฟาร์มก่อนนะครับ หรือว่าจะ tag creep lane ก็ไป tag ได้นะครับ พยายามอย่าให้เงินเราห่างจาก อ่า ป่าฝั่งตรงข้ามมากจนเกินไปนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาของเราได้ อย่างมากที่สุดนะครับ ถ้าเกมตามเงินเราจะต้องสูสีกันกับป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างน้อยเราน่าจะมีโอกาสล้วง carry หรือว่า mage ใน combo เดียวได้อยู่นะครับผม โอ้ ลิกเตอร์ พยายามใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเคลียร์ creep lane บนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เอมิลี่นอนลงไปแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ได้ไอเทมชิ้นแรกมาแล้วนะครับ เป็น Soul Reaver นะครับ เดี๋ยวไอเทมชิ้นที่สองนะครับ จะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะ แล้วก็ชิ้นต่อไปน่าจะขึ้นเป็น อ่า Spear of Longinus นะครับ จะได้บวกเกราะแล้วก็บวกเลือดด้วยนะ เพน เพน จ้องเพนก่อนครับ ไปซะแล้ว ไปไวจังเลย ดีแลกก่อนครับ จ้องดีแลกไว้ สวยครับ เกือบล่วง โอ้ยเจ็บ เดี๋ยวเราจะกลับไปฟาร์มต่อเลยนะครับผม เพราะว่าเราหมดไฟที่จะบวกแล้ว ได้เวลาฟาร์มของเราแล้ว ไม่จำเป็นต้องรีบกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเรามีไอเทม Soul Reaver แล้วนะครับผม แล้วก็เราใส่ดูดเลือด ใส่ rune ดูดเลือดมาด้วยนะครับ ยังไงได้ฟาร์มสักตัวสองตัวเนี่ย เดี๋ยวเราก็เลือดเต็มแล้วนะครับ เนี่ยก็ใกล้เต็มแล้ว เพน โอ้โห เกือบเข้าไปแล้ว ใจเย็น ลิกเตอร์ สะบัดได้สะบัดดี หาเลือดต่อ หาเลือดหาเงินต่อก่อนนะครับ เหมือนเอมิลี่จะโดนปิดหรือเปล่า นั่นไงทั้งลิกเตอร์ทั้งดีแลก เดี๋ยวเราไปเติมไฟกัน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มาช่วยให้ออก ไม่ได้ช่วยให้เข้า อื้อหือย่องย่องย่องออกกันครับ รอลิกเตอร์ วีล่า สวยครับ สวย ดีแลกต่อครับ ยกเข้าไป ปาด ตีสักที สวยครับ โดดออกมาเลย หาเงินต่อ ไม่ใช่หาเงินสิ หาเลือดก่อนนะครับ โอ้โห วิป อืม มัน flicker ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ อารัมล็อก สวยครับ ได้ สามสี่ ตัวเลยนะ หมายถึงทีมเรานะครับ หาเลือดก่อน ดันครับ ดันเรื่อยๆเลย เอ้า ยีนามาแล้ว สักหน่อยไหม ลองสักหน่อย โอ้ย โดนงัด สู้มัน สู้มันเพื่อน สวยครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่นาคอสเกมนำนะครับ จะ มันจะดุมากเลยนะ แต่ต่อให้เกมนำแค่ไหนนะครับ สิ่งสำคัญที่ควรออกนะครับ เกมนี้นะ จะต้องออกทอยด้วยนะครับผม สวยครับ เอมิลี่ ได้ไหม ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ อืม ไม่ถึง ไม่อยากตายด้วยนะ จริงๆเราน่าจะตามได้นะครับ แต่ก็เสียตายเหมือนกัน อย่างที่บอกนะครับ เกมนี้สิ่งสำคัญก็คือทอยนะครับ เพราะว่า ทั้งเพนทั้งดีแลกนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้กลัวกับดีแลกสักเท่าไหร่นะครับ จะมีอ่า เพนเนี่ยแหละ ตัวปัญหาหลักนะครับ บางทีมัน ulti พุ่งเข้ามา skill สอง ตีเราเรียบร้อย อันนั้นนอนแล้ว เรายังไม่มี skill ไว้หนีเลย อย่างน้อยฝืน fight หน่อยก็ยังดีนะครับ อืม ดีแลก ความหิวเป็นเหตุ ความหิวเป็นเหตุชิบหายแล้ว <laughs> ต้องเป็นการตายที่ ที่บื้อมากเลยนะครับผม ไม่น่าห้าวเลย นี่แหละ ฆ่าเยอะก็เหลิงนะครับ ชอบคิดว่าฝั่งตรงข้ามก็สู้เราไม่ได้นะ กลับมาฟาร์มใหม่ โอเค ตอนนี้ก็ได้ อ่า ไอเทมชิ้นที่สามมาแล้วนะครับ Spear of Longinus นะครับผม อืม อารัมล็อกสวย รอครับ รอ จะมีตัวไหนมาไหมเนาะ น่าจะไม่มีละ เดี๋ยวเราไปดันทำคลิปบนไว้นะครับผม ไปไป ไปหาเงินกัน ทำไมมันหายกันแปลกๆ นั่นไง โอ้ย สวยแล้วเพน อืม เรียบร้อย นี่แหละครับ เหตุที่ควรออกทอยนะ กลับมาฟาร์มใหม่อีกแล้ว ตายสองแล้ว เหมือนตรงกลางจะมีไฟหรือเปล่า เวลาใช้ใช้ skill นะครับ พยายามจ่ายด้วย skill สองก่อนนะครับ พุ่งออกไปก่อน แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งยกนะครับ พอยก พอรู้ว่ายกไม่ได้นะ ยกไม่ได้เนี่ย พยายามออก fight เลยนะครับ โอ้ย เพน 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 ฉันไล่นายอยู่ จ๊ะเอ๋ วิบต่อ วิบต่อ งัดเข้าไปครับ ฟรีไป ฟรีไป มันน่าจะวิ่งถอยอย่างเดียวแล้ว อย่างที่บอกนะครับ เวลาจ่าย skill นะ พยายามใช้ skill สอง แล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับ ถ้า skill หนึ่งโดน หมายถึงว่า skill หนึ่งงัดโดนแล้วนะครับ ให้ใช้ skill หนึ่งอีกทีนะ กระโดดดัก แล้วค่อยกด ulti นะครับ มันจะรีทั้ง skill หนึ่งและ skill สองด้วยนะครับผม หลังจากกด ulti นะ เพราะว่าเราเอา เอ่อ Devil มานะครับ เรียกถูกปะ ถูกอันไหมอะ ไม่รู้แหละ จำไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้โอมิอาร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไอเทมชิ้นที่ห้าเราจะขึ้นเป็นทอยเลยนะ หลักๆเลยคือเราเอามากันเพนนะครับผม ขู่มันก่อนเฮ้ยอารัมล็อกสวย สวยครับ ตัวล่างก่อนเลย ยก ยกมัน นั่นแหละ หวนกลับไปเอา วิบ น้องวิบ น้องวิบ หืม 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 ออกก่อน ออกก่อน รอสวนครับ ตอนนี้ skill สองเรายังค้างอยู่นะครับ อ่า สวยครับ เมื่อเรากดใช้ skill สองนะครับ มันจะมีระยะในการปาดไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรากดใช้เนี่ย มันจะอยู่สักประมาณสองวินะ ช่วง ช่วง late game นะครับ คือให้เรา skill สองเอาไว้นะครับ แล้วก็จ่ายด้วย skill หนึ่ง แล้วก็ปาดไปเลยนะครับ damage ของ skill สองมันก็ยังอยู่นะ มันจะยังแรงอยู่ด้วยนะครับผม ไป เปิดคลองเลย อ่า สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ และยังไม่ได้กดติดตามนะ ผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่กดติดตามให้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้ แปดสิบ คนแล้ว จะขึ้น หนึ่งร้อย คนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามนะครับผม ทำให้มีกำลังใจมากเลยนะ ในการทำคลิปนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปเลนล่างนะครับผมปล่อยมังกรเอาไว้ที่เลนล่างนะครับ ให้เพื่อนแยกขึ้นกลางเลยก็ได้ เพราะว่าฝั่ง ฝั่งมังกรที่เราปล่อยเนี่ย คีปมันจะเดินเร็วขึ้นนะครับ ปล่อยให้คีปมันดันกันเองเลย ตอนนี้ช่วยเพื่อนก่อน เพน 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 อืม รู้สึกว่าตัวเองตัวหนาจังเลย เวลา เวลาเพนแบบเกมตามนะ ย่องย่อง คอยย่องครับ สังเกตไว้ครับ สังเกตไว้บ่อยๆ ว่าควรเข้าไหมหรือไม่ควรเข้านะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ไอเทมชิ้นที่ห้ามาแล้วนะครับ นั่นก็คือทอยนะ อืม โอ้ยนิดเดียวเองเพื่อน ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่เอา หาเลือดครับ เราไม่ได้จะเข้าไปนะ ได้ไหม ได้ไหม โอ้ย ไม่เอาดีกว่า ยีนะ พอ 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 แค่หยอกเฉยๆ เห็นแครี่กับเมจแล้วมันแบบนะ น่าเข้าจังเลย <laughs> ลิกเตอร์มาแล้วไปดีกว่าครับ ไม่อยู่แล้วครับ โอเค เพื่อนเราไปทำคีปเลนบนแล้วนะครับ น่าจะได้ป้อมหรือเปล่า เรามาเอาบูก่อน เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวไอเทมชิ้นที่หกนะครับ ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นเกราะเกิดนะ โอ้ย เหมือนเพื่อนเราโดนวีล่า อื้อหือ ช่วยไม่ทัน โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บจังเลย อุ้ย น้องวิบ น้องวิบ ใจเย็นเพื่อน หาเลือดก่อน หาเลือดก่อน อันแน่ หยอกหยอกหยอก ชอบแบบจะตายแล้วชอบหาเรื่องใส่ตัวเองนะ ไปดีกว่า ไปดันคลิปเลนบนดีกว่านะครับ เลือดไม่เต็มแล้วแบบ เห็นฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเลือดน้อยก็ใจบางแล้วนะ ต้องหาเลือดก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าไฟท์ใหม่ ไป เนียนบ้านเลยครับ ดีแลก ดีแลก ปาดถึงไหม ถึงไหม โอ้ย ไม่ถึง เมื่อกี้เรากลัวโดนซีซีนะครับ เราก็เลยกดอันติล้างเอาไว้ มาแอบไว้ก่อน พุ่มนี้นี่ หลายต่อหลายคนโดนมาหลายรอบแล้วนะ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะ ที่ชอบมาเอาบูหรือเดินผ่านช่องนี้นะ โดนมาเยอะ โอ้ย เหมือนเพื่อนเราจะโดน มาแล้วเพื่อน โอ้ย ดีแลก ดีแลก ย่องมันก่อนเลยครับ เอามันก่อนเลย ไปแล้ว ชิ่งแล้วได้หนึ่งก็วิ่ง อันแน่เพน เราเห็นนายนะ ได้มาตัวหนึ่งก็น่าจะขึ้นป้อมง่ายอยู่นะครับ ดันไป ดันไป ได้ไหมอ่ะ บ้านได้ไหมอ่ะ เอาบ้านก่อนครับ โอ้ย คลิปเราไม่เข้าแล้วอะ ใส่คนก่อนเลยแล้วกัน ฉันจะเอา โอ้ย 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 หาทางออก หาทางออก วิ่ง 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 ไปเร็ว สวยครับ ได้บ้านแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมออกเคียวนะครับ ไม่ต้องเตรียมหรอก ซื้อแล้วนะครับ เอามัน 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 อืม สวยครับ จบบ้านได้ไหมอะ ไม่มีคีป เพื่อน เพื่อน ไม่มีคีป <laughs> เอามาเร็ว สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ย เจ็บ เสียเคียวไปแล้วด้วยดิ อืม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเคียวมาเป็นปลอกแขนแล้วกันนะครับ แต่รอไว้เลือดมากกว่านี้ก่อนนะ ถ้าออกตอนนี้เดี๋ยวปลอกแขนมันจะทำงานเลยนะครับผม หาก่อน หาเลือด เลือดจ๋า ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ก็ได้ปลอกแขนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อไว้เลย เพราะตอนนี้เลือดเราเต็มละ หลายคนจะชอบออกอ่า ตัวเจาะเกราะนะครับ บางคนจะชอบออกมุรามาสะนะครับ อันนั้นก็อยู่ที่ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นแท้ง ซะมากกว่าหรือเปล่า หรือว่าออกไอเทมเกราะเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้าม เกราะเยอะนะครับ มีไอเทมเกราะเยอะเนี่ย ตัวมุรามาสะมันจะคุ้มกว่านะครับ โอ๊ยโอ๊ยเหมือนจะไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้ ออกเร็ว ตอนนี้ปลอกแขนเราเด้งนะครับ ไอเทมปลอกแขนเราทำงาน เราต้องตีหาเลือดก่อน สวยไหม เหลือกันอยู่สี่คน ไปทำคลิปบนก่อนนะครับ น่าจะบ้านได้อยู่มั้ง โอ้ เอมิลี่ตัดป้อมให้เลย โอ้ เอาตัวเข้าไปแลกมา เราก็ต้องเอาตัวเข้าไปแลกด้วยครับ เอ้ย เอามัน เอามัน สวยงามครับผม น่าจะจบบ้านได้แล้วแหละ ต้องเอ็นแล้ว เราจะมาตายตอนจบเกมไม่ได้นะ เหมือนเพื่อนจะเข้ามา เพื่อนจะเข้าเราก็หาเลือดเตรียมพร้อมเข้าก่อน มาแล้ว มาแล้ว คีบเข้าแล้ว คีบเข้าแล้ว เอ็นแล้วครับ เอ็นแล้วครับผม ไม่รอแล้วครับ นิดเดียว นิดเดียว เอ้า คน คน คนก็อยากได้ ป้อมก็จะเอ็น โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่น Nakroth ในซีซั่นสิบห้านะครับ หวังว่าซีซั่นสิบหกนี้จะมี อะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้เข้ามารับชมกันมากขึ้นนะครับ น่าจะสิ้นสุดที่คอนหกสิบแปดดาวแล้วนะ ซีซั่นนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจ Solo Channel Gamer ด้วยนะครับ เผื่อจะได้มีโอกาสมาเล่นด้วยกันนะ สำหรับซีซั่นนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ บาย